ทำไมขับรถชนนกจึงต้องติดคุก
เพราะมันคือนกหวีดที่ติดอยู่ปากตำรวจ
คนอะไรมีสองตา
คนที่มีสองใหญ่
ชีอะไรไม่ชอบว่ายน้ำ
She don't like swimming.
นกอะไรเอ่ยตัวติดอยู่กับเท้า หัวติดอยู่กับเท้า ปีกก็ติดอยู่กับเท้า ปากก็ติดอยู่กับเท้าอีก
นกโดนเหยียบแล้วล่ะครับนะ
ช้างอะไรเบาที่สุด มดสามตัวยืนต่อแถวเรียงกันเรียกว่าอะไร
แอนแอนแอน
รองเท้าอะไรหายากที่สุด
รองเท้าหาย
แกงเขียวหวานไก่ทำยังไงถึงจะอร่อย
แดกสิครับ
ขนอะไรเกิดขึ้นในที่ลับจ๊ะ
ขนยาบ้า
ทำไมเวลาเปิดตู้ยาทำไมเราต้องเปิดเบาๆ
เพราะกลัวยานอนหลับตื่น
ปลาหมอตายเพราะอะไร
ตายเพราะไม่หายใจ
ทำไมปลาจึงต้องวางไข่
เพราะถ้ามันโยนนะ ไข่จะแตก
ต้นอะไรออกลูกเป็นแมว
ต้นตระกูลแมว
ยายพายเรือไปวัด เรือก็มีแล้วพายก็เอาไป ยายขาดอะไรทำไมถึงไปไม่ถึงวัด
ขาดใจตาย
ปลาอะไรเป็นนายก
ปลาหยุดเถอะครับ จะได้ไม่เป็นภา